คลิปนี้เป็นการรีวิวเครื่องนี้เป็น Food Waste Disposer นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเอาเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยนั่นเอง เข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะกำจัดได้ เอาน้ำออกแล้วก็เอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทิ้งในถังขยะเปียกทั้งหมดนะครับ เราอาจจะทิ้งเฉพาะส่วนที่เป็นพลาสติก แล้วก็ส่วนที่เป็นเศษอาหารที่สามารถย่อยได้ทำเป็นปุ๋ยได้ทำแห้งได้ก็สามารถเอามาใช้เครื่องนี้ได้นะครับ ตัวเครื่องขนาดแค่นี้ครับเนี่ยดูมือผมนะ เทียบกันกับมือแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดก็น่าจะเล็กกว่าไมโครเวฟนิดหน่อยนะครับ มาดูใกล้ๆ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะวางท่านี้นะครับ จะเป็นเหมือนเอียงๆนิดนึง เท่าที่ผมสังเกตก็คือเขาจะ พอวางแบบนี้มันไม่ได้ คือเขาออกแบบไปให้เป็นท่าเอียงนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนิดนึง ตรงนี้จะมี Mister Robot อยู่เป็นโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เวลาวางก็จะวางท่านี้ เขาเขียนว่าฝาปิดจะมีอุณหภูมิสูงขณะเครื่องทำงานนะครับ เข้าใจว่าตัวนี้เขาจะเป่าแห้งด้วย โอ้โห มาดูกันว่าเขากินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เป็นปุ่ม สัญลักษณ์เปิด แล้วก็ มี volume ตรงนี้ด้วย ไม่แน่ใจผมขอศึกษาก่อนนะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม play หยุด แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นออกสีเงินนิดนึงนะครับนี่นะ จะเป็นสีออกเทาๆ มันสะท้อนไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น low medium large power volume นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี quick standard แล้วก็ ferment start mode นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นมุมลายโค้งนิดนึงนะครับ เป็นทรงนี้นะ ลองดูด้านหน้าครับ ส่วนนี้มีบริเวณที่เป็นตะแกรงอยู่ตรงนี้ โอ้ มีฝุ่นดำเล็กน้อยนะครับ ตะแกรงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลมเข้าหรือเปล่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ตรงนี้นะที่เขาถอดออกมานะครับ ตรงนี้เป็น Mister Robot นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น CHANGE เข้าใจว่าเป็นรุ่น CHANGE Product Name Food Waste Disposer นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กไฟบ้านเรา 220-240 กินไฟ 500 วัตต์ โอ้ 500 วัตต์นี่ก็คือเตารีดดีๆนี่เองนะครับ เตารีดกำลังต่ำนะ เข้าใจว่าค่อนข้างกินเยอะ มีหมุดกันลื่นมาให้ด้วย สีดำๆนะครับ สีดำ3หมุดค่อนข้างจะหนึบพื้นมากๆนะครับ เขามีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ บริเวณที่เป็นฝาก็จะมีสัญลักษณ์ปิดล็อกกุญแจ ถ้าเลื่อนมาตรงนี้ก็คือเปิดนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ฝาก็จะมียาง ตรงนี้เป็นยางเพื่อกันลมออกนะครับ ให้แนบสนิท ส่วนด้านในก็ จะเป็นคำเตือนนะครับ บริเวณนี้จะบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างร้อนนะ เป็น surface นะครับ ตรงนี้ดึงออกมาได้ ข้างใน เป็น วัสดุโลหะเฉยๆนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สัมผัสมีไฟออกมาตรงนี้เป็น3ขานะครับ มันนำไฟฟ้าตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น ขั้วนำไฟฟ้ามี3ขา ตรงกลางเข้าใจว่า เป็นคล้ายๆกับเครื่องปั่นนะครับ บริเวณถังใส่อาหารเข้าใจว่าตรงนี้ล้างได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีหูหิ้วเนี่ยหิ้วได้พอดีเลยหิ้วออกมาแล้วก็ระวังอุณหภูมิสูงเข้าใจว่าตรงนี้คงร้อนมากๆนะครับ บริเวณด้านข้างมีที่ปั่นเศษอาหาร ตรงนี้ ตรงนี้เป็นใบปั่นเนี่ยครับปั่นเศษอาหารให้แตกละเอียดนะตัวนี้เป็นเข้าใจว่าคล้ายๆใบมีดนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีคม มีคมเล็กน้อยแค่มุมเอียงเท่านั้นเองไม่ได้มีคมอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวดักไว้ตีกับเศษอาหารให้มันแตกละเอียด แล้วก็ ด้านใน ล้างง่าย คล้ายๆกับเคลือบเซรามิกมานะครับค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวส่วนด้านล่างตรงนี้ก็แค่น็อตอะไรไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมี ขานำไฟฟ้า3ขา ก็เข้าใจว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นขั้วลบนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ให้ความร้อนตรงนี้ด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นลวดนำความร้อนพอไฟนำความร้อนมาปุ๊บเนี่ยครบวงจรตรงนี้ก็ร้อนส่วน ตรงนี้ก็หมุน กับด้านล่างตรงนี้ด้านล่างหมุน มีคู่มือมาให้ตามนี้คู่มือจะเป็น ภาษาไทยด้วยนะครับวิธีการใช้งานอย่างละเอียด สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนี่ยครับเป็นภาษาไทยชัดเจนมากสวยงามเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ สำหรับวิธีใช้งานเครื่องกำจัดเศษอาหาร Mister Robot ก็เริ่มด้วย วางเครื่องในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับตามนี้เอียงๆหันด้านหน้ามาหาเรานะครับแล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยหลังจากนั้นติดตั้งถาดนะครับคุณก็ต้องสวมตัวที่เอาไว้รองคาร์บอนด้านหลังให้แน่นๆนะครับสวมเข้าไปให้พอดีนะ แล้วก็ ถัดจากนั้นตัวนี้ เป็นถังครับ ที่จะใส่เศษอาหารนะครับวางตั้งให้แกนตรงนี้อยู่ด้านบน แล้วก็บริเวณนี้อยู่ตรงบากตรงนี้พอดีนะครับบากตรงนี้นะ แล้วก็วางลงไป มันจะสวมตรงนี้พอดีตรงนี้ครับแกนลงไปจะสวมตรงนี้พอดีสังเกตดู วางหมุนหาตำแหน่งนิดนึงนะครับ โอเคลงแล้ว ก็วางตรงนี้ลงนะครับ จะอยู่ท่านี้พอดีสังเกตดูตรงเนี้ย ที่เป็น ลูกศรจะอยู่ด้านล่างพอดีนะครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นโค้ด ตัวนี้นะครับ โค้ดตัวนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าฝายังไม่ได้ปิด เดี๋ยวดูที่คู่มือก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ ปิดฝาปกตินี่แหละครับ หมุนให้แน่นนะครับ โอเค พอปิดฝาแน่นแล้วทุกอย่างโอเค ตอนนี้ไฟอยู่ที่มีเดียมนะครับ แล้วก็เวลาอยู่ที่ 4 นาทีครึ่งนะครับ เป็นโหมด standard แล้วก็มี Start Mode อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ใส่เศษอาหารนะ ผมจะใส่เศษอาหารก่อนเปิดฝานะครับ หลังจากนั้นก็เอาเศษอาหารที่คุณมีใส่ลงไป ผมมีเปลือกแตงโมนะครับ ซึ่งเปลือกแตงโมเข้าใจว่ามันคงเหลือเศษไม่เยอะหรอก แล้วก็มีข้าวกับเปลือกไข่ครับ มีเศษข้าวเหนียว โบตอนนี้มีราขึ้นด้วย แล้วก็มีขนมปังครับ ตรงนี้เป็นแซนด์วิชนะครับ ค่อนข้างแข็งและเหนียวนะ โอเค น่าจะประมาณนี้พอแล้ว พร้อมแล้วก็ ปิดฝาครับ ปิดฝาให้ลงล็อกประมาณนี้แล้วก็หมุนครับ หมุนจนเขาขึ้นเวลา โอเค ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลา 4 นาที 30 วินาทีในการ กำจัดเศษอาหารแล้วก็ทำให้เป็นผงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า เราฝั่งเนี้ยถ้ากดเลือกความแรงก็กดตรงนี้ กดเป็น low medium large นะครับ เข้าใจว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นขนาดของ เศษอาหารนะครับ เป็นความแรงนั่นเองนะครับ กดเลือกได้เป็น medium อยู่ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเวลานะครับ กดเลือก ตัวนี้เป็นใช้เวลา 16 นาทีเลยนะ เข้าใจว่าเขาเขียนว่า ferment ดูเหมือนจะเป็นการหมักดอง คล้ายๆกับ ใช้เวลาบ่มเยอะๆครับ ประมาณนั้น แล้วก็ quick นี่ 3 นาทีครึ่ง standard นี่ 4 นาทีนะครับ แล้วเวลาจะใช้งานก็คือกดค้างครับ เนี่ยครับ เขาก็จะเริ่มหมุนแล้วนะครับ เขาเริ่มจากหมุนเบาๆก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหมุนแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับ ด้วยมุมด้วยองศาพอเอามาใส่เนี่ยมันน่าจะมีการบดกันพอดีแล้วก็ดูเหมือนว่ามีความร้อนด้วยนะครับ ตรงนี้เริ่มมีไอ ลองปรับดูครับ รู้สึกว่าปรับโหมดไม่ได้นะครับ ระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานไม่สามารถปรับโหมดได้ ส่วนปรับเวลา สามารถหยุดได้ครับ แล้วก็ต่อครับ ซึ่งในระหว่างเครื่องทำงานนะครับ มาดูกำลังไฟกัน ตอนนี้ กินไฟอยู่ที่ประมาณ 489 วัตต์นะครับ ตัวสีเหลืองนะ 486 นะ ก็ ตีสักเกือบๆ500 นะครับ ประมาณ 490 วัตต์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างกินไฟนิดนึง ร้อนตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะ เหมือนใช้เตารีดเรื่อยๆ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดพัดลมเนี่ย พัดลมตั้งโต๊ะมันอยู่ที่ประมาณ 35 วัตต์นะ แต่คุณเห็นไหมตัวนี้กินไฟ 487 วัตต์เลย มันหลายเท่าของพัดลมเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้ความร้อนนะ ก็อยู่ที่ 2.16 แอมป์เลยครับ ของ 225 โวลต์นะ 2.16 แอมป์ ค่อนข้างกินไฟนิดนึง ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 14 นาทีนะครับ เหลืออยู่ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ค่าไฟก็ อยู่ที่ 0.1 หน่วยแล้วนะครับ ถ้า 1 หน่วยเนี่ยมันกลายเป็นว่า 4 บาทนะ รู้สึกว่ากินไฟน่าดูเลยครับ ตอนนี้เหลืออีก 4 ชั่วโมง เพิ่งผ่านไป 14 นาทีก็ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีไอน้ำครับ โอ้โห ร้อนร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนเหมือนกับว่าเวลาที่เราใช้นึ่งไข่ใช้หม้อนึ่งอะครับ ทุกอย่างเดือดไปหมดเลยตรงนี้ร้อนมากๆ เดือดแล้ว ลองสังเกตดูควันด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะ ควันเนี่ยไอร้อนออกมาเลยร้อนๆเลยนะครับ บริเวณนี้ที่ลมเป่าออกมาเนี่ย โอ้โห มือโดนไม่ได้เลย เดี๋ยวพอง คือมันร้อนสุดๆเลยครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ควันออกมา มันคือไอน้ำเดือดนั่นเองออกมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ติดไม่อยู่ละ อาจจะต้องแกะอย่างเดียว บริเวณนี้เหมือนมีการดูดความร้อนความชื้นออกด้านนอก พร้อมกับความชื้นนั้นมันร้อน พอความร้อนในด้านในที่เขาจะพยายามระบายอากาศที่มันชื้น ที่มันเป็นไอน้ำออกมาพร้อมกับความร้อนนะครับ มันก็กลายเป็นว่าตรงเนี้ยมีไอร้อนออกมา โอ้โห มันเหมือนกับหม้อนึ่งที่มีความร้อนออกมาเยอะๆครับ บริเวณนี้แตะไม่ได้เลยเพราะมันร้อนมากๆ ด้วยความอยากรู้นะครับ ขอลองสักหน่อย ลองสต็อปแล้วก็ลองเปิดดู จริงๆมันร้อนมากนะครับ ร้อนมากๆนะ ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตรงเนี้ยไอร้อนเต็มๆเหมือนเวลาที่เราใช้ซึ้งใช้หม้อต้ม โอ้โห มันคือการบดแล้วก็ให้ความร้อนไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาลองกันว่าถ้าเกิดเอามาหมุนใส่กับที่เดิมเนี่ย มันจะทำงานต่อได้ไหม เป็นข้อมูลไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเค เริ่มใหม่ เวลายังอยู่ครับ เวลายังอยู่สามารถต่อได้เลยนะครับ เดินต่อด้วย ข้างในก็คือเศษอาหารที่มันเริ่มบดแล้ว เริ่มให้ความร้อนแล้ว เริ่มหนืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตั้งแต่ 4:30 นะครับ ตอนนี้ลดลงมาถึง 3:23 ก็ 1 ชั่วโมงเศษๆมาดูกันว่าค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ไฟที่ใช้ไปก็ อยู่ที่ 0.37 หน่วยนะครับ 0.37 หน่วย เข้าใจว่าน่าจะประมาณบาท 50 ไม่เกิน 2 บาทตีคร่าวๆนะครับ สังเกตดูกำลังไฟเขาจะลดลงเหลือประมาณ 7.8 วัตต์ ก็ประมาณ 8 วัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้ความร้อน ทำให้น้ำระเหยออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ หมายความว่า ตอนนี้กำลังไฟลดค่าไฟก็จะลดลงด้วย เหมือนกินไฟน้อยลงครับ ประมาณนั้น มาหยุดดูนะครับ เราเปิดดูต้องระวังความร้อนด้วยนะ ผมจะเปิดให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือเป็นแห้งๆนะครับ ค่อนข้างหนืดแล้วเข้าใจว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลายเป็นสีดำนะครับ แล้วก็พอ ไอ้น้ำระเหยออกหมดเนี่ยมันจะเริ่มแข็งพอเริ่มแข็งแล้วแตกเป็นผงนะครับ ก็เหลือเวลาเยอะนะ ใช้เวลาที่ผมตั้งตั้งแต่ตอนแรกคือประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3 ชั่วโมง สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ตีคร่าวๆนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในแต่ละรอบเนี่ยซึ่ง 4 ชั่วโมงครึ่งคำนวณค่าไฟออกมาแล้วอาจจะประมาณ 4-5 บาทต่อครั้งนะครับ ก็ประเมินคร่าวๆนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจ ไม่น่าจะเกิน 5 บาทหรอกนะครับ ต่อครั้งนะ กลายเป็นว่าคุณจะต้องเสียเงินในการที่จะทำลายเศษอาหารตรงนี้ด้วยเป็นค่าไฟนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอัตราค่าไฟของคุณว่าหน่วยละเท่าไหร่นะครับ ก็สิ่งที่จะต้องจ่ายนอกจากซื้อเครื่องนี้แล้ว เพื่อที่จะกำจัดเศษอาหารแล้วนะครับ คุณจะต้องใช้ในพื้นที่ที่ระบายอากาศด้วยนะ เพราะว่าความร้อนที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนทำอาหารเลย เศษอาหารซึ่งบางทีมีกลิ่นเน่ากลิ่นบูดหรืออาหารคละกันเนี่ย พอมันมีกลิ่นออกมาเนี่ยคุณจะต้องทำที่ระเบียงนะครับ ถ้าทำในห้องเนี่ยกลิ่นจะฟุ้งบ้างเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนต้มหรือนึ่งเศษอาหารกลิ่นมันต้องแรงกว่าอาหารปกติอยู่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นคือความร้อนที่ออกมาเนี่ยมันร้อนเต็มๆ ร้อนนานด้วยกว่าน้ำซึ่งมีอยู่ในเศษอาหารเนี่ยมันจะหมดนะครับ ปกติเราทำอาหารเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่นะ แต่ต่างกันเวลาเรากำจัดเศษอาหารเนี่ยเราต้องการให้มันแห้งสนิทแล้วเป็นผงนะครับ ฉะนั้นความร้อนมันต้องถูกออกมาเต็มๆอยู่แล้วเต็มห้องอยู่แล้ว ฉะนั้นต้องวางที่ระเบียงอย่างเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มในการกำจัดเศษอาหารแทนที่คุณจะทิ้งก็พอ ตอนนี้คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีก เพื่อที่จะกำจัด เศษอาหารทั้งหมด ซึ่งถ้าคุณมีเศษอาหารเยอะก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันมีอยู่ 3 เรื่องที่คุณจะต้องจ่ายนะครับ 1 คือเรื่องค่าไฟที่คุณต้องจ่ายค่าไฟให้กับเครื่องนี้แน่นอน เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องกำเนิดความร้อนนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำออกให้หมด แล้วก็เรื่อง กลิ่นในห้องนะครับ มาแน่ๆเต็มๆ แล้วก็เรื่องที่ 3 คือเรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็นความร้อนที่ไม่ต้องเอาไว้ในห้องนะครับ ในห้องนี้มันจะร้อนเต็มๆเลย คุณเปิดแอร์นี่คุณโดนแน่ๆนะครับ ก็ต้องเอาไว้ระเบียงมากกว่า 3 เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณถ้าคิดจะซื้อเครื่องนี้มาเนี่ยต้องพิจารณาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านได้มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ